สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ทั้งของใหม่แล้วก็ของมือสองนะครับ เป็นคลิปประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ก็พอมีให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกนิดหน่อยนะครับผม เริ่มต้นตัวแรกเลยตัวนี้เป็น ผานพลวนนะครับผม ดี เอฟ สองสี่หก เอฟ เฮียวิพัฒน์ครับผมเป็นตาช้างครับใบยี่สิบสี่ ใส่ขนาด สี่สิบห้า แรงขึ้นครับผมถึง ห้าสิบเจ็ด แรงครับ ราคาอยู่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับผม สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สภาพสวยเดิมครับ สินค้าต่อรองได้นิดหน่อยที่หน้าร้านครับ ตัวต่อมาตัวนี้เป็นโรตารี่ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ สวยเดิมครับผม ฝาครอบโซ่ไม่เคยแกะครับ สีสันเดิมฝาไม่ผุไม่ขาด มีบุบนิดนึงตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เดิมครับผม ใบยังพอใช้ได้ครับผมไม่ถือว่าสวยมาก ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทครับผม สี่หมื่นห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็จะเป็นผานพลวน ห้าคูณยี่สิบสอง ครับผม มีทั้งบัว สิบสอง แล้วก็บัว สิบสาม ครับผม บัวผานคือระยะห่างนะครับผม ตัวนี้เป็น สิบสาม นิ้ว ตัวนี้จะเป็น สิบสอง นิ้วครับผม ของตัวนี้เป็นของ ซี อาร์ ซี หรือจัตุรัสรวงช่าง ตัวนี้เป็น เค แอล เอฟ หรือ กู้หลินนะครับ กู้หลินฟอร์โมซา ราคาเท่ากันครับผม สองพวงนี้เป็นสินค้าใหม่ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นยกล่องนะครับผม เป็นสินค้าใหม่ครับ ความกว้างของโครงอยู่เมตรแปดครับผม ใส่ใบยี่สิบสอง มีรูสลักสำหรับใส่รุ่น M ด้วยนะครับผม รุ่น M รุ่น L รถรุ่นใหญ่ก็ใส่ได้ครับผม รูสลักใส่ได้ครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาท ครับ แล้วก็ตัวนี้ขุดมันครับผม ขุดมันเป็นของกู้หลินเหมือนกันครับผม ราคาอยู่ เก้าพั แปดร้อย บาทครับ สินค้าใหม่เหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับผม เป็นสินค้า ราคาที่ยังเป็นราคาเหล็กยังไม่ขึ้นนะครับผม ตอนนี้เป็นยังเป็นราคาเก่าอยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มือสองครับผม ตัวนี้โรตารี่ หนึ่งจุดแปด เมตรครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม ตอนนี้ราคาเบาๆ อยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก เมตรเหมือนกันสภาพ พร้อมใช้งานนะครับผม ใบไม่สวยนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นหกพัน บาทครับผม สองหมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดหก เมตร สินค้าต่อรองได้เหมือนเดิมครับผมที่หน้าร้านครับ ตัวนี้เป็น สอง เมตรครับผม ใส่รุ่น เอ็ม ใบพอได้นะครับ เป็นยี่ห้อเจริญชัยเช่นกันครับผม ฝาหลังก็มีขาดมีทะลุตามอายุการใช้งานครับผม ตัวนี้อยู่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้เป็นยกล่องของเจริญชัยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ ตัวนี้ก็เจริญชัยเหมือนกันครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเช่นกันนะครับผม เป็นงานเหล็กรางน้ำครับ ตัวนี้เหล็กรางน้ำประเอ้ย เออใช่ครับผม เป็นงานเหล็กรางน้ำประกบครับ ตอนนี้ขุดมันเจริญชัยครับผม แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาท ผานบุกเบิกครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เก็บสีโครง ใบสวย ทั้งหมดนะครับผม ใบสวยทั้งทุกใบ เป็นผานสาม โครงสามครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นขุดมัน ราคาเบาๆ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม ห้าพันห้าร้อย บาท พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เมตรหกครับผมตามสภาพ ต้องซ่อมนะครับตามสภาพ ราคาอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทครับผม แปดพันห้าร้อย บาท บอดี้ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ต้องซ่อมครับ ไม่รู้ว่าพังตรงไหน คือตอนนี้คือมันไม่เหมือนไม่มีโซ่นะครับผม เราไปเก็บรายละเอียดเอา ราคาเบาๆ ตอนนี้โรตารี่ ตราช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหก อ่า หนึ่งหกสี่ อี ครับผม ใบพอได้นะครับ บอดี้ไม่ผุครับ แต่มีมีเชื่อมบ้างนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทครับตัวนี้ ชอบก็ต่อรองครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องหยอดนะครับ เครื่องหยอดตราช้าง เอ็ม เอส สามหกศูนย์ ขนาดหกแถวครับผม ถังแยก ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม ตัวนี้เก่านอกครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เก่านอก หมื่นสี่พัน ครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ฝาหลังไม่สวยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ฝั่งนี้ตัวนี้เป็นโรตารี่ สภาพสวยเดิมครับ คันนี้ครับ เดิม เดิมเดิมดีใบก็พอได้อยู่ครับผม ใบสวยอยู่ ฝาครอบโซ่ไม่เคยแกะครับ บอดี้โดยรวมไม่ผุไม่เชื่อมครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด เมตร ยี่ห้อ Workman หนึ่งจุดแปด เมตร พร้อมใช้งานครับผม ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สินค้าต่อรองได้เช่นกันครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ห่างตัวอำเภอ หนึ่ง กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สาม กิโล ห่างสี่แยกบ้านจาน เจ็ด กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านติดเส้น สองศูนย์แปดห้า กันทรลักษ์กันทลม หรือกันทรลักษ์วลินนะครับ ติดถนนสี่เลนครับผม การไปมาสะดวกครับ ใกล้ๆกับ อ่า ตลอของอำเภอครับผม ท่านใดมาไม่ถูกก็โทรมาติดต่อสอบถาม หรือท่านใดที่สนใจรถมือสองก็โทรมาติดต่อสอบถามนะครับ ทางร้านก็มีรถเข้าออกเรื่อยๆครับผม สนใจคันไหนรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ สถานที่เสี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับผม เอาใจช่วยครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ